สบายดีเลยสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องกันเพื่อสูขคนเดอ้อมือนีก็มาพบพ่อน้องแหลกและนะ้วน้องพ่อแม่พี่น้องพบพ่พอน้องแหล่มือนีก็มาดินแม่เท่ามาซอยเพิ่นคือเก่าพี่น้องมามือนีกับทางสร้างเพ,นะพิ่นเริ่มเทกแล้วก็ขคูดคุ้มเนาะพี่น้องเหตุเฮือนนี่แหละโดยก็สิไปเบิ่งกันเลยทางสร้างเพิ่นเริ่มขูดโตแล้วเนาะเพราะว่าแดดมันแห้งก็เลยผักก่อนทางพี่นางเพิ่มมาขูดตอย ยังไล่บอกดินมันอันอายุมันอ่อนอยู่เพราะว่าพ้นตคุณเียงมนื่าซเนหละเนานคืายเนอะแดดแหงทั้งเวลานใหญ่หลเนาะแดดแห้งเม็ดบอกจะูเซลยดิ ี่สมัไ้เตเลยนะทองอันทองอันทองอันอีกเสนเเหเน็เสนเท่าเียมอีกแเสนาสบายดีเด้อมื่อต่คุดอย่เนาะสบายดี ายงขยไม่มีเงินมาสิพายให้เป่นมโอมีดอกเงินมะมีตะคำโอ้ยผ้าอะไรเนี่ยน oh, oh, ้าใส่ผ้าใหลัวเยียบๆๆนอนซุ่มนันท้องอันปนจ๊ะปดสวน พุดกลางเดียวเล้พุดกลงเดียวเล้ป๊าไปจัดตัวหาบเช่นอ่ะอืมเด็กเสียวค่ะพี่้าวเด็ดเป็นเด็เลยอาจัดนั่นมดจัดมาร้อนจังเลยร้อนข้างหาดิฉันยังไม่ดีอ่ะ ยกลดจานถึงเหนจเปถึงแล้วหรือยังบ้าหนสบเจ็ดไม่ไก่แ้วไก่ไกแล้วเลยอีกแเส้นหรอเส้นสิบเส้นเก้าสเส้นนะเกาสบกาะเท่าไหรคือมาแต่หางโคตรเพียร์โคตเพียร์โคตเพียรคเ

เด็ดครับนี่เขานี่ครบเนี่ยแล้วหนึ่งเบ่ร์ไม่หนึ่งเนาะพี่แลนวค่ะ เตือนะครตือนนะครับอย่าพินทบเลยพินียาบเอร่งพูดดีแล้วด้วยเนาะรู่กว่ากับว่านชิโนไปชุดยงไงจะไปยังไจะไปจะไยังไงนั่งห้องคอยนี่ยมีปาษาเยอรมันใ่่นั่งเลยดีฮะ้สวดมาตามได้หน้าสวดนะพ่อหนา โอ้ยสวนน้อซื้่มาพวกนึงแล้ไปจะซื้อทีกมันหยาบแย่อะไรหน่อยสุดเลยตัวสักซี้จะเห็นไปเจอลยตัวสักสี้มาเห็นออีสั้าทางป่าทางหนองไสังดีเขาจะเอาปุ่ยใหม่มาบังเลยโอ่เดีใจเวิร์คือว่าจะเอามาบังให

nó lại hoan thảo hoan chỉ 那个。<Okay. S 2> okay. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn nào

ทั้งเ้ยหลาพ่นตัดผุดปกหลดสบายดีเด้อเลยป้าขากนอจองจ้าเนาะเก็อบจะบรรจงกวางป้าแดดทุกคนปกหลดพ่น วปู่ทางแม่ตู้มันกันยู่ในพี่เนาะมันแดดพักผ่อนเนาะทางสาวมันกันแดดแห้งเนาะพี่เนาะทางพีกอะแม่เพิ่นสบายดีเด้อไอตุ่นพ้อสบายดีนั่งยูห่มเนาะบาดแดดบาดหมอยู่อันนี้ก็จะเป็นจากปัญภัยเพราะว่ามูมีไฟเนาะ ทางนี้ก็มานั่งพักผ่อนเมื่อกี้นี่คุดคุมส,ยสยวยทั้งส่างเพื้นเนอแดดแห้งมาเปลี่ยน,นกันจะก้องชาไห เดิมแค่แห้งแล้วที่แบ่งให้คนเชิงอยู่ <c oughs> สุดสุดคล,ล้องเยจะแรกกระบอกเล่าไหมน,นี่่ไย,ย<อ>นี่ต้นกล้วยน้อยนี่ดอกมไม้พูดคุ้มโตนะตพี่น้องแดดกะสู่ไปน้ำกันนี่แหละซอยกันเดี๋ยวทางเสาบุญเพิ่งเอาเตียงมาแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้นั่งอยู่ห่มน้ำกันนี่แหละเวลากินข้าวกินน้ำเนาะ ตอนกินข้าวนกะเพิ่นอเอาแป้มาปูบ่อยก่อนเพราะว่าบ่มีบ่นนั่งเนาะโอ้ทางพุ่นเพิ่นกานั่งตัดคลิปอยู่แม่นอันเพิ่นคุดคุมซอยมันแดดเนาะพี่น้องก็เลยเขามานั่งพักพอนก่อนโอ้สิแล้วล่ะบ,บ่ <c oughs> ยีแต่พักพอนก่อนมันแดดซอยกันหั่นแหละ เพื่อละตีเพื่อจิมาคุดคุมสบายดีเด้อสบายดีเด้อนยยังจะคุมบนี่เนี่ทากลางเลยทางั้นนเดบมีบ่เด็ตันี้ผิดบะมีเอาจะชุดยามากขึ้นแล้วไปเถอะมายังไ่ได้อได้สางแล้วก่อนเลยมาแล้วสงสัยเราได้กำลังใจดีรู้เลยทางนี้เนาะ ยังขวัย e ังวดีค <c ười> ุณป้าอาจจะได้เลยบ่อสทางขึ้นมาได้แล้วก็ได้น้ำผึ้นเนาะทำกับบุหเพราะว่าเป็นเจ้ามือเดนขึ้นเดิมกินเหงื่อหิงเถอะแม่อันนี้มันก็เริ่มบ๊อสแล้วมันทำแม่ ไปนอยเดียวเจ้าขุนช่วยคอยช่วยินนอนเนีอยนี่พี่น่มเขาดีพักเพาะว่เพอดี เ็ดยันเง็ดยยืนเงี้ยจะให้เลยยืนเงี้ยเลยนะยืนแล้วนี่สิบว่ะคุณผู้ชมมาอากาศสดแดดที่ตึงเหนื่อยไวม

可以按摩。 Hey that on พูดนาแล้วหลอดจอยเือนเลย โอเคเราเลยดุดลงคืนจะได้เรียบร้อยแล้วคุดเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ้านนี้สวยกันเด็ดแห้งมือนือ เดทางไอทองผุนกระมานะมือนี้สบายดีไอทองดโดยทางพี่นางผุนพาผ,ลผลม่เม่าไปอาบน้ำกายกันไปเนาะเมื่อกี้นี่มาทางผ,ลผลุนกระไปไดีผ,ลผลุนผ้าเมถาวเมื่ออาบน้ำผุนไปบิดแล้วว่าจะเลยมาหอดเอา้าผุนไปทางนี้ได้แม่นพร้อมกันทะเลเสียวกันโอเค ไหม้มาใหม่อันนี้มาเห็ดเทอนเห็ดซานเดชมาอีกแล้วพี่น้องมาหน้ตอนนี้ก็แล้วเสซ็จสิ้นแล้วพี่น้องมานน้มีแต่ถาเสาลงบาหน้เนาะโดยนอกจากคลิปนี้กระทังน้องเดชสิจจขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเดอ้อถ้าน้องแล้ววอาพิชพลาดประการใดก็ต้องขอทูดขอไปไล่ๆก็ขอบแจ้าทางทักบ่ม่พี่น้อง ที่หับซุม้มคิปพวกน้องแหล่ตั้งต้นจนจบที่บทความโฆษณาจากคลิปนี้กับซิขอลาไปก่อนขอกาวคำว่า,าสบายดี